ค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง Tigger and Tammy Love music กันด้วยนะคะทุกคนวันนี้แทมมี่จะมา ฉีดวัคซีนแล้วก็ไปโรงเรียนด้วยนะทุกคนโอ้ยแสงแสบตามาก
นะทุกคนวันนี้เราก็จะมาไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ตอนนี้ก็ถึงโรงเรียนแล้วเราเดินมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินข้ามถนนไปยังโรงเรียนอยู่นะทุกคนเพราะเราจะหยุดวางอยู่ที่ นั้นไปแล้วเราจะไปเดินกันต่อไป วันนี้เราก็ถึงหน้าโรงเรียนแล้วแต่เข้าโรงเรียนกันแล้วแต่เราไม่รู้มันเข้าตรงไหนควรไปดูกันว่ามันเข้าตรงไหนไปดูกันนะ ช้าๆเข้าไปฉีดวัคซีน เราจะเข้าประตูเดิมตอนปสอง ปหนึ่ง จริงไหม ตัวเป็นๆด้วยนะคนแต่จริงๆคนอยู่ข้างในหมดแต่คนเข้าไปดีกว่า เข้าไปถึงก็จะตรวจก่อนนะว่าว่าอุณหภูมิอุณหภูมิเท่าไหร่ นะคนเขาจะได้รู้ว่าเข้าได้ เข้าไม่ได้ได้ขนมมาหนึ่งอันด้วยนะ อันนี้พี่แอบเอาขนมใส่กระเป๋าแป๊บ รูดซิปกระเป๋ากางเกงแป๊บโอเคเสร็จแล้วมาถึงโรงเรียนแล้วทุกคนนี่ นี่คือห้องอาหารที่ปกติรุ่นพี่เขาจะมากินกันตรงนี้นะนี่เลย ดูมากดูมาก
ไปเลยค่ะ โอเคค่ะ คุณแม่เลี้ยวขวาค่ะ น้องเดินตรงค่ะ ไปเลยลูก เดินตามไปเลย
ตอนนี้ก็เดินอยู่นะทุกคน เดินอย่างเร็วๆช้าๆ จะได้ฉีดบ่นะ เขาเดินกันทางไหนแล้วก็เดินทางทางนั้นนั่นแหละ
ขนมใส่กระเป๋าไว้ กระเป๋าเสื้อ อ่าสิบโมงนะลูกนะ เอ๊ะมันใช่ไหม ใช่ค่ะ
ข้อสอง
ปสองอ่ะปสองแถวนี้ปสามแถวนี้ ใครปอะไรปสองแถวนี้ อย่าไปแซงคิวเขาดิ เออปสองค่ะ อันนี้ปสามใช่ไหมคะ อ่ะปสามเดินน้องเดิน เหลือเป็นปสอง
เจ็บไหมน้องทามไม่เจ็บเลย
เก่งมากเลยสู้ๆนะ
เราก็ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วแต่ไม่เจ็บอะไรเลยหมอฉีดทีละนิดหมอมือเบามากหมอดิกซะด้วยแฮ่ไปไปซื้อไอติมกัน
เก่งมากเลยอ่ะ
ฮ่า ไปซื้อไอติมกัน
เก่งมากเลยนะ
ไปซื้อไอติมไปซื้อไอติมไปซื้อไอติม
มีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ปวดนิดหน่อย
ตอนฉีดยาตื่นเต้นไหมอ่ะ
มองมองทางอื่นที่หมอหมอหมอมาฉีดแล้วพอกั้นหายใจปุ๊บรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่เลยเลยกั้นหายใจนิดเดียวพอได้ไอติมรสโคล่าที่ฮอกไกโดครับ
สดชื่น
ปลอบใจคนฉีดยาใช่ไหม
ตอนนี้จากร้อนหายดีแล้ว ถ้าว่าไปรู้โคล่า
เก่งมากเลยไม่ร้องไห้ด้วย
ตอนที่เรากินไอติมเสร็จเราก็จะมากินเคโอกันต่อ แต่ไม่จะไม่กินชานะไม่จะกินน้ำผลไม้แล้วก็จะซื้อวีฝาให้ดิเกอร์ด้วย ไป เรามารอน้ำกันที่นี่นะคนโคอิเตะนะทุกคนนั่นคือเคโอนั่นเองทุกคนตอนนี้เรากำลังรอน้ำอยู่นะ
อร่อยไหม
เยี่ยม ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะทุกคนนี่ ไม่เจ็บเลยนะไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเลย นี่นะทุกคนตอนนี้ก็อยู่บนรถจะกำลังจะกลับบ้านแล้วนะ คน นี่แล้วก็ไปซื้อของอีกมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ค่ะเป็นกำลังใจให้มี่ด้วยนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นี้หน่อยนะคะทุกคน บ๊ายบาย